I'ma just drop a bunch of stupid shit and we just take whatever the fuck we're gonna use. Diablo, mami, está buena, mira tú.
ก็กลับสวัสดีคนดูทุกคนเลยนะครับผมนะครับวันนี้ผมก็จะมาสุ่มกิจกรรมสกิลALOK ของเรานะครับ สกิลเป็นรูปเป็ดเนาะมาตั้งแต่วันที่ สามสิบเอ็ด ถึงวันที่ สิบ สิงหาก็ในเมื่อกิจกรรมนี้มาก่อนเราเอาจัดกิจกรรมนี้ก่อนเลยนะครับผมก็ได้หมุนแล้วนะอ่าเราไม่พูดพร่ำทำเพลงฮะอ่านะครับผมนะครับก็ขอเกริ่นไว้ก่อนเลยครับกิจกรรมของเขานะครับก็เริ่มตั้งแต่นะครับก็เก้าเก้า เก้า ยี่สิบเก้า หกเก้า สี่เก้าเก้า สองเก้าเก้า สี่เก้าเก้าครับก็ประมาณนี้ก็น่าจะถึงนะมาพร้อมแล้วสุ่มเลยจะดวงดีหรือเปล่าจะเกลือหรือจะหมุนมาหมดตู้หรือเปล่าไม่ต้องมาโหได้แค่นี้ก่อนนะครับครั้งที่สองครับโหได้แบบนี้เลยเหรอเก็บได้นะครับโหดิหมดจะเป็นเลยโอ้โหโคตรดีเลยเดี๋ยวไม่ดีอ่าได้เคสเรียบร้อยเลยนะฮะก็กันละโอเคนะครับก็หมดไปที่เรียบร้อยนะครับก็ดวงไม่ดีหมดตู้ <laughs> เราก็มาดูกันเลยว่า